อีกร้อยห้าสิบคนเท่านั้นไปกันต่อเลยไหมไปกันต่อเลยนะสามเก้าเก้าเียคือถ้ามันมีเรเดียนที่สี่ร้อยนี่คือกูสอบขึ้นนะตอนเนี้ถ้าเรเดียนมันอยู่ที่สี่ร้อยนะตอนเนี้ยคือกูแบบกูกูร้อนมากคือกูจะร้อนมากถ้าตอนนี้เรเดียนอยู่ที่สี่ร้อยกูจะแบบร้อนจี๋เลยแต่ไม่เป็นไรไปกันต่อนะทุกคนก่ง <laughs> เอามาวันเนี้ยเหียเล่นให้ดีจะเล่นให้ชัวร์เมนทัลเราจะต้องคงที่ เพราะแมเราต้องนิ่ง <Match found. S 1> ไม่เลยเดียนไม่ลงสตรีมรอ่ะไม่แพ้หนึ่งเกมลงสตรีมจบแพ้หนึ่งเกมลงเลยแพ้หนึ่งเกมกูปิดปิดไฟนอนรีเซ็เลยรีเซ็ตเลยรีเซ็ตเลย,เ,เ,ลยเดี๋ยวเป็นตัวเดินให้ได้ถ้าคิวจอยอยู่หลังนะเดี๋ยวเราช่วยเพื่อนเดินได้ไม่เป็นไรเรา play as a.. d u ด l i s ลลิสได้เดินกับไรสได้ไม่เป็นไร I time yeah. I'll, I'll go, on, I'll go on, I'll well, they are hiding I don't know, What the so like, so nice They yeah. Can Hope you help start. me? I, get I TP back, on and on have to TP back I to TP back man I'm tanked. On drop, drop. drop down That one's dead. Last player, no, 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 no. one enemy remaining. I think on. On. he was flanked he was flanked No, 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 he's flanked I fucked up. I forgot to buy smokes. All oh, good, man. All oh, good what? Where are okay shadows traveling. I got L, I'm bot Planting B, Planting B Just go... B. Just go outside One already backside. side One already side One already side One enemy I got, I got, I got nice. Pressing to Zara okay. One flank King.

So I can play with the team. Host left, host left. What Holy fuck, action. what the fuck. fuck? We're gonna go in. Wait, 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 wait. wait One less. One, one. lock, one, lock, lock. lock, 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 lock. lock is, uh... Spike down. One enemy remaining. With me, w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 ith me. Can you back backside? Be, where? Backside, backside, yeah. That yeah Oh, garage, garage, garage. Could be chamber, pick chamber, you can okay. me, you can PM me. Nice. Sorry, chamber, sorry, sorry. Lucking. Wow, <coughs> good, à go spike down a one enemy remaining City last, City last guy. take hold a spike. last player standing 50-50 40 ครัชไทม์อีกแล้วอ๋อคัชไทม์อีกแล้วเหรอทำไมวะทำไมงานย่ามันต้องอยู่ที่เราตลอดเลยวะ oh. ไม่เข้าใจเลยจริงๆเพราะแสงคืนยาวไม่ใช่ละมั้งใช้ทำไมเงินเหลือเนี่ยค่อยใช้ตาแบบนี้ ราวยี่ให้ใช้ในกูรวยแล้วก็ยิงไปสิบสี่เพื่อนมันไม่กดอันติอะไรมันแบบมันซี่กันเปล่าอยากเห็นอ๋อได้ได้เดไกยตพิวินโดว์เอเวอกรันไู้ไ้เดี๋ยวเปิดให้เลยออกกูโดดนะไอ้เหี้ยมึงแม่งเอากูเฉย กูโดดนะเนาะเฮียไอ้เฮียไม่ให้เกียร์กูเลยไม่ให้เกียรต์14คิวกูเลยเฮ้ยงไม่ให้เกียรต์14คิวกูเลยนะเกินไปหัวเราะหัวเราะช่างแชทหัวเราะช่างแชทชอบใจไอ้สัตว์เห็นกูล้มเลยชอบมาละไอ้เหี้ยพระแสงปืนยาวกระบอกนี้ก็นับอ่าไอ้คนนั้นมันเียว only one I saw only one attacking 35 40 Teleports ready. 1 enemy remaining. Oh, oh my fucking god, yeah, man. Yeah, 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 yeah. What the fuck is this? Holy shit, man. You want to play? Let's play. I think going in. Eh? No one is short, guys. All along. Cover going All A long. out. A long. Happy, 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 happy. All along. Heavy, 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 heavy. All along for sure.

คือบ o t คือบอด่รู้ฉัรู้ l อบอดคือบอดมีช็อต h ีช็อตมีช็อตช้อตช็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 กัช็อาช็อตช็อตชยอตช็อตช็อตช็อตู็อตช็อตช็อตพอตช็อตี็อกอราไอ่ได้ติงอลยไอตช่อเชาอยู่อหชวอ420เท่าไหร่ออออตเราซ่อนช่อใชรอ อ๋อมันรูปมันก็ไม่โชว์ด้วยหรอว wow, ้าวมีซิ่งว่ะไอ้ที่ปิดก็คือไม่เห็นอะไรเลยก็คือปิดไปเลยอ่าท่านผู้ชมครับตอนนี้เราได้มาถึงเราเรียกกันว่าจุดตัดสินนะครับผมจุดตัดสินนะว่าเรานี่จะไปต่อหรือไม่อสัสทอคุลีจะเข้ามาใช่ไหมคุรีผมบอกก่อนนะว่าเรานี่เป็นเราที่กดดันที่สุดนะคุลีเพราะว่าอ่าวก่อนนะวก่อนวก่อนวก่อน คุณอยากรู้ว่าผมติดอยู่ดมอนอิมมอร์ทัลสมาตั้งแต่เมื่อไหร่ผมติดมาตั้งแต่เอพิโซดสองแอคหนึ่งหนึ่งเอพิโซดใช้เวลาทั้งหมด2เดือนใช่ปะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบอดคูณสเดือนเท่ากับยีสองเดือนกูติดอิมมอร์ทัลสมาหนึ่งปีกว่าแล้วสีขาวเนี่ยมันอยู่แค่เอื้อมกูแล้วตอนเนี้ยคือเขาจว่าอยู่แค่เอื้อม่ะ รีจมงแนละ้วผมไม่เล่นด้วยนะเพราะผมผมค่อนข้างจริงจังมากคุรีอันนี้คือแบบว่าถ้าผมแพ้เหล่านี้คือจิตใจผมค่อนข้างจะแตกสลายมากปไปให้ปฏิเสธแล้วกันห <c oughs> มงไปยิงหมดทีมโอเคจะให้อย่างนั้นได้ชวนมาเข้ามาจะเล่นคนเดียวก็บอกจะเล่นคนเดียวอ๋อเล่นได้เล่นได้หมดเล่นคู่ก็ได้คูรเล่นเฉยเพราะว่ามันกดดันคุรีหรือเปล่าเฉยแบบถ้าสมมติว่ามันแพ้อะไรเงี้ยมันจะแบบ รู้สึกผิดหรือเปล่าอ๋อโอเคหยอโอเคโอเคกูก็เล่นไปทราวเวจริงจังเลยเมื่อกี้แค้ก็ร้องไห้ดูดิแล้วใครจะไปกล้ากดวะผมเชื่อมัน่นผมเชื่อมัน่นผมเชื่อมัน่นในอาจารย์ผมออกมาผมเชื่อมั่นเกมนี้จะเป็นเกมที่กดดันนะคุรีคุรีระวังนะคุรีแค่อยากอยู่ในโมเมนต,ต์ที่ว่าโหมขึ้นเลเดียใช่ไหมเนี <c ười> <c ười> ่ยเฮ้ยเอาแล้วไอ้ซัด รีพร้อมที่จะส่งผมไปถึงฝั่งฝันอะไรไหมครับคุณลีคุณเดียวไให้ผมบอกรึคุณเดียไม่บอกรอกูกดหยุดเลยสัตว์ไมคํำเลยอ๋อถ้างั้นผมเล่นคนเดียวก็ได้ปะเลยไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรแพ้ตอนนี้ก็ไม่เป็นไรจริงๆก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรหรอกแพ้ก็ปิดพักจะไม่กดต่อด้วยแพ้จะไม่กดต่อพูดจริงๆจะไม่กดต่อไม่ว่าใครจะยุ่ยังไงผมก็จะหยุดวันนี้ก็จะหยุดแค่นี้แล้วเข้าไปเล่นวันอื่น กูรอยากอยู่ในโมเมนต์แห่งความทรงจําของผมแล้วคุณลีมันมีสอบอันน่ะโมเมนต์แห่งความทรงจํากับโมเมนต์แห่งฝันหลายอ่ะอ่าุณรีเลือกที่จะเสี่ยงใช่ไหมุณลียอมใช่ไหมยอมแต่ถ้าเป็นโมเมนต์ถ่ายตวถ้าสมมติว่าถ้าสมมติว่าวันนี้ผมแพ้นะต้อรู้ว่าราวนี้ผมแพ้นะผมก็จะบอกว่าถ้าราวนี้ผมแพ้้ะซีซั่นนี้ผมไม่ได้เลเดียนเนี่ยมันจะพิตามขาดไปเลยนะุณรีพร้อมที่จะรับแรงกดดันนั้นหรือไม่บอกบอกมาว่าคุณลียินยอมถ่ายตัวไปเลย <L> <S <S ถ้าเหล่านี้ชนะคุรีก็จะได้อยู่ในโมเมนต์แห่งความทรงจำของผมโมเมนต์ Moment แรกแห่งเรเดียนเข้าแล้ว <laughs> ไม่ต้องอารามพบทนะครับคุรีได้เข้าสู่สนารรรมรบกับเราแล้วตอนนี้มากับด่านไอซ์บล็อกนะครับด่านที่ค่อนข้างจะเฮี้ยแน่นอนผมต้องกดตัวที่ผมมั่นใจสุดโอ้ตัวที่ผมมั่นใจถูกเอาไปแล้วนะทุกคนตอนนี้ตอนนี้เหลือแค่เพียงอินิเชเตอร์กับดูริสนะครับ แน่นอนว่าอาจารย์จะต้องดูลิสต์ถูกไหมตามสบายอาจารย์ผมไม่ห้ามคุณสามารถกดอะไรก็ได้ที่คุณอยากกดแต่ถ้าผมแพ้มันจะอยู่ในความทรงจำของผมตลอดชีวิตแค่นั้นเองดอบได้ไหมเนี่ยละเล่ะลาเล่ะลาเล่ลาเล่ได้ได้ซีเรียสได้ซีเรียสไดส้ได้แฮได้แฮได้แฮได้ไม่ไม ไม่ต้องเครียดคืุรีผมพูดเล้วผมผมบิวให้คนดูสนุกเฉยๆไม่เป็นไรไม่ซีเรียสอันนี้พูดจริงไม่ซีเรียสไม่ซีเรียสสบายสบายสบายเล่นเล่นอันนี้เลยเล่นตามฟิลลิ่งของเราเลยไม่ต้องเครียดไม่ต้องเครียดไม่ต้องเครียดเยันเซี่ยไปไม่ได้วอร์มเลยนะคุรีมั่นใจใช่ไหมคุรีสามารถดิสคอนเนคตอนนี้แล้วเราก็จะกด ปุร <delicate>. ิครับผมขออย่างเดียวได้ไหมเรานี้ผมไม่ขออะไรเลยขอปุริเล่นเอาชัวได้ไหมสวยสวยโอเคแค่นั่นแหละเพื่อนมีแลกฟอร์บีเอโซดูอันกับี We also have a s, <c oughs> <ienne> <c oughs> s i g e wall yeah just go be I guess Uh, just Uh, unnecessarily. don't Got, got, peek time. okay, ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเชียวเชียวแค่ได้ผมไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นยังไงมันไม่ซีซั่นนี้มันก็ซีซั่น,นหน้าแล้วแหละมันมาได้ขนาดนี้แล้วชีวิตนี้ผมจะไม่แตะเลียนนี้ยเลยก็ไม่หนักข้อไปไหน่อยไปก่อนเลนหนึ่งเฮียเลสกูขอบคุณสำหรับปืนเ <c oughs> ปนนึ่งบบอกแกแกดูวอกัดพลังพลังบเล่นฟี ไม่วอล coming down ร oh, oh. ีวิว reloading เปลี่ยนโอเคยิงพันที่4อ๋อโอ้ยโอ้ยโอ้โหข้างบนไม่เกตุซะไปกูซะในอันนี้ตัวหนึ่งตัวที่มัน I can draw to you I'm if you wanna wait a little bit. Wait, wait, wait I'm gonna so drop by my by wall. Wait, wait for the Viper wall. One screen, one screen, one screen, confirm, one screen. One backside, one screen, one backside, one, <laughs> backside, one, backside, one screen, man. One backside, one screen. One more, one more. Uh, one drop, two. Two, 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 boat, boat. down A. Last player standing. Goodbye, bye bye. I have to spite hey. A! ahead. They might like push again. One pushing B me and one pushing me. No defense. No no, two, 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 two things, two things. อุ้ยกูโดดเฮียอะไรอ่ะกูโดดถือตรงกลางปะเนี่ยวานอนท็อปไซต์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  <Yeah. S 1> ไอ้นี่มันถือใช้ได้ตั้งใจว่าวันนี้จะเลดียนไม่ได้วันนี้ก็ทำวันอื่นอยู่แล้วแหละมันก็จะมีเงี้ยวันนี้จะเลดียน EP สองวันนี้จะเลดียน EP สามจนกว่าจะจบีสั้นไอ้ n ค่นรีคอนเฟิร์มยูเจสฟอ e a ์ standing ahead Ui, xe bóng, nguyên an Last player standing. Oh. Clip. <coughs> <coughs> สปายดาวตัวร้ายอน่านนั่งไ a ้ไหมฉันึีมิสฉันม mm ีม hmm. <some> ิส <campa> ฉ <igning> ัีมนม m i d สฉ f นมี a ิสฉันมีมินมีมิสฉันมีมิสฉมมันเลยมั่นใจมนนมีมิสฉัมันใจนมีมมส one Unchained enemy, Where is he? We can go here. Come with me, come with me. Thirty seconds left. Scanning ahead. Open something. We like play together. In. We're not gonna all, I'm gonna play inside. No one escapes from my side. No one. Bibu, be bibu, be bibu. Be <laughs> I'm drumming. Takes light. Just hop, just hop. Yeah, he's dropped, he's dropped down. Oh, yeah, he's pushing red. Push him, push him, Come on, come on, come on, come on. Chamber opening. B. Miss, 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 miss,

We go we go B we go B chambers o p e i n g B chambers I need to go i oh fuck okay now we living เลยนะวันวันวันก็ไปติดกันเด้อระวังกี่อะ thirty seconds left ไปติดกันเด้อไปติดกันเด้อไปข้างบนไปกันเลยผมว่าเดี๋ยวถ้ามันอันนี้ผมแก่ก่อน โคเรียไม่ต้องพีกันนะแต่ผมอันตี้ให้ right here รืนี่เฮ้ยเฮ้ยเ่ี้าร้อย one hundred one hundred one what the ี่กูมาดิียกูซอยแม่งอีสัส Yeah, we'll spy TNT, Be careful. Whoop! <laughs> mm, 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 yeah! Oh, yeah, yeah, it's up. Here, that one, yeah! Droid you, join to see if they are yeah, up? Yep, yeah, yep, yeah, yep. Yeah. Oh shit, wrong kick, man. Fuck. Oh, no, no. I can't I can't I can still drone The boy is wrong. Nowhere to run! Mmm, fuck. จเตอติง t ติงวะติงวะไอ้่าติงวะติงวะก็คือไอ้ี้ยอีสตัวนี่ไม่รู้เรื่องนะไอ้ี้ยอีสามตัวกูเล่นสบายไอ้ย่าเอนส้ค้ายกัไปนอนอีสาตัวกูนี่แบบเฮียเล่นไงดวะสัตว์เล่นไงดีวะไอ้ี้าอีสาตัวโอ้โหโหโอ้โ Wait, wait for my drone. To play. Oh, one on top, on top, guys, on top. He's on the box, on, on top, the box, on top, box. Still? On your leg. Oh, I'm low, low. He's back. He's so bad, he's Oh, on top, top side, top side. Oh, one yellow, guys, one yellow, one yellow.

ปิงให้ก่อนไปเลย just ping it, just ปิงไว้ก่อนปิงไว้ก่อนซ้อมก่อนซ้อมก่อนซ้อมก่อน Here. เดี๋ยวแม่งไม่แม่นเฮ้ยเดี๋ยวซ้อมก่อนเจ oh. อยุ่ฮะอย่าเดินนำโดนค <c oughs> ูเด็ขดขาด Don't go before me. Flash like here, there, there. Revealing area. Turning, eh? Could be here. Could be here. Couple. Right here. Hmm, yeah. I Cut. Reading. Cut. Like cut. i P. Cover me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 . One. B, only one. B. One. More, one. you, One. More, one. More. One. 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 Backside,

โฟมมี่เ e PLOYING d r o n e ีเรื่องก n ้ Fuck ตายเด็กนี่เมย์ได้ i k e planted One enemy remaining ฮะดูกดึงไอสัตว์ชัทนิดูกดึงดูกดึงมาเลยชัทนี้ don't him hey. doing shot down Sorry. i think both side actually you you dog. Can i can recon last? plus yeah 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 scanning ahead <laughs> กูปล่อยนี่ฮเลยนะเม่อกีถ้ากูปล่อยนี่ฮเลยนะหนหเลยนะจะบอกให้ I can draw a i m o n for you. I can come and get it. Yeah. One B. One B. One B. Probably only one. Two. What was to be standing ahead. Nah, lag, Don't peek man. You want to play? Let's play. I can think. play and pick. One side, one side for uh, sure. I think we're yellow. Same Can we peek together? One, two, three. Sleep, brother. One I'm side for sure. ถือว่าเชื่อฟังไวเปอร์มึงถือว่ามึงเชื่อฟังกูบอกให้ออกให้ออกก็คือออกทำดีทำดีทำดีดิศรับเองศรับเองรอเอง On elbow, A Come oh, guys, they're in, they're in you, you uh, did, I'm, did low, I'm low, I'm low, so fucking low, I can't help you On the elbow, pushing sir, backside, you, backside. Backside, you, backside, backside. Backside, backside, side Back side, sir Dead man, dead man Both there, there, both there Both default, both default Okay, okay, okay One man okay. One okay. in the second floor One in the second floor return. Wait, He's in One side Oh, come out already, 48 on Sova

ว้าวพา e l c o m e t ทู e l c o ั e ทูเรเดียนครับผมตบมือครับทุกคนตบมือครับตบมือตบมืออในที่สุด <laughs> ดีดีด,ด,ด้ครับคือีคือได้อยู่ในความทรงจำของผม ได้แล้วอขอบคุณทุกท่านที่อยู่ในโมเมนต์เขาเรียกว่าช็อตประวัติศาสตร์ของผมนะครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเป็นเว่าสักข,ขีพยานในการขึ้นสู่เลดียนท็อป500ของเรานะครับก็คือตอนนี้เราถึงฝั่งฝันแล้วสำหรับผมอันนี้คือถึงฝั่งฝันกูละแ <c oughs> <c oughs> ค่นี้ที่ต้องการแค่นี้คือแค่นี้เลยตั้งแต่แอคหนึ่ง จากที่เราเนี่ยเล่นสมัยแบบงูปลาตั้งแต่เราอยู่ในไดมอนด์นะครับตอนนี้เราก็ค่อยๆไต่ขึ้นมาอันนี้คืออิมแรกของผมผมจําได้ว่าตื่นเต้นมากตอนขึ้นอิมครั้งแรกเพราะสวนมันเป็นแฮงค์เฮียมากและแล้ววันนี้เราก็มาถึงกูพูดเยอะอีกสักแป๊บไอเหียมีคนแซงกูกูลงอิมไอเหียแฮะเลยนะแล้วคุณลีนะคุณลีก็เป็นคนที่แบบว่าอยู่ในโมเมนต์ประสาทของเราถึงเราจะกดดันเขาไปหน่อย ต้องขออภัยนะตรงนี้ด้วยนะคุณลีถ้าคุณลีฟังอยู่นะต้องขออภัยตรงนี้ด้วยจริงๆ <laughs> ได้ชามแล้วนี่ได้ชามห้อยปืนแล้วอันนี้กูห้อยขิงนี่แหละห้อยขิงอะ่ะเอามาเลยได้ปะอยากได้แล้วอะชามเรเดียนะขอเลยได้ไหมเฮืออะเราเล่นเราเล่นรีบแคปเดีวเดี๋ยวตกโอเคโอเคโอเคแคร็บไปก่อน <laughs> ผมตืนะ่นมาพวกนี้ก็คือน,น่าจะอิมสามแล้วน่าจะกลับไปอยู่ที่อิมสามแล้วผมตื่นมาพวกนี้อืมผมตื่นมาพวกนี้ลงอิมสามเลยล้านเปอร์เซ็น ผมตื่นคนนี้ลงอีมสามแน่นอนเยทุกคนนอนแล้ละทุกคนปาร์ตี้เลิกลาแล้วปาร์ตี้ปาร์ตี้เลิกาแล้วนอนนอนไม่มีอะไรพูดแล้วไม่มีอะไรพูดละอีฮี้ชนะก็พูดเลยก็ดูดีไปหมดนะไม่มีอะไรพูดแล้วไม่มีอะไรพูดแล้วโอเคแยกย้ายแยกย้ายแยกย้ายะครับขอบคุณอยู่แรงตกไดคอนเทนต์นะอันนี้จริงเอาละพอพอแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวพอแล้งตกนี่จะเป็นคอนเทนต์อีกอันอ๋อเอออันนี้แหละทุกคนขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณมากไปแล้วนะ จอกันเจ้าวันนี้ผมฝันดีแล้วต่อให้พวกนี้ตื่นมาจะพบความจริงกับพี่ว่าเราจะอยู่อิมสมามือนเดิมก็ตามไปแล้บ๊ายบายครับขอบคุณมากขอบคุณมากครับ